ไปไซต์งานก่อสร้างไปดูออฟฟิศใหม่กันมาตะเกียโอ้โหแบบร้อนเหงื่อแตกแล้วก็ตัวดำเลยดูแบบนี้เลย ตอนนี้เราก็เลยจะต้องมาดูแลผิวกันสักหน่อยนะคะ เอาแบบนี้เลยก็ลิเซ่ค่ะ ง่ายสุดและมาถึงออฟฟิศก็กินเลยนะ จะได้สดชื่นด้วยแบบนี้อ่ะโหพี่ว่าตักก็ไม่ยั้งนะคะของเราเอง ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากจะให้มีรสชาติอร่อย ก็เติมกาแฟก็ได้ หรือเติมชาหรือว่าเติมน้ำผลไม้ก็อร่อยละ กินธรรมดามันก็ไม่ใช่พี่ว่าเนอะพี่ว่าต้องกินแบบนี้นี่ กินกับวิตามินซีเข้มข้นของเราอีกเหมือนกัน กินวิตามินซีด้วยเลย ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมตัวคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปได้เร็วขึ้น และตัววิตามินซีตัวเนี้ไบโอซีซีตัวเนี้ยมันมีความเข้มข้นสูงมาก มันช่วยกระตุ้นทำให้ตัวเราเองก็สร้างคอลลาเจนของตัวเราเองได้ด้วยนะ บอกเลยว่ามันจึ้งมากเลยถ้ากินพร้อมกันอะผิวจะได้กลับมาขาวไวๆไง